สวัสดีครับ ผมเอกราชสุวรรณภูมิ เป็นนักร้องศิลปินมากว่า ยี่สิบ ปีครับ บางวันมีคอนเสิร์ต สามสี่ งาน พักผ่อนน้อย ส่งผลต่อสุขภาพตับจริงๆครับ จำเป็นต้องมี Green L ตัวช่วยดูแลตับครับ หนึ่งเม็ดก่อนหลับตับสุขภาพดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะ มาสัมภาษณ์คุณส้มนะคะ ซึ่งได้ข่าวว่าคุณส้มเองนะคะทานกรีนแอลเนื่องจากว่าคุณส้มมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับและตับอักเสบนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักคุณส้มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณส้ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อส้มนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ
ก่อนที่คุณส้มอะค่ะจะทราบว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องตับมีอาการเป็นยังไงมาก่อนคะ
การที่เป็นก็คือจะเป็นคนที่เหนื่อยง่ายค่ะ แล้วก็เป็นคนออกกำลังกายและดูแลตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเหนื่อยง่าย
เห็นบอกว่ามีอาการบวม
อ่าใช่แล้วก็หลังๆก็จะเริ่มมีอาการเท้าบวมค่ะ
ค่ะ
เราก็นึกว่าเป็นเพราะอาชีพ เพราะเราเดินบ่อยเดินเยอะ
อื
เราเป็นแอร์ที่บินต่างประเทศอะค่ะ
ม
flight หนึ่งก็คือ สิบ ชั่วโมงละ
โอ้
ก็นึกว่าเป็นเพราะอ่าเราเดินบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่เพราะนอนยกเท้าก็ไม่หาย แล้วเป็นบ่อยมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปตรวจใช่ไหมคะหลังจากที่ตรวจแล้วคุณหมอได้แจ้งว่าเรามีอาการ
หมอเขาสันนิษฐานค่ะว่าอาจจะเป็นที่ไขมันพอกตับหรือเป็นตับอักเสบระยะต้นค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากว่าเรามีอาการผื่นขึ้นที่ที่ตัวด้วยที่แขนอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าเป็นเพราะอากาศแห้งเราเดินทางไปหลายประเทศถูกไหมแต่มันไม่หายสักทีเปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็แล้วพกไปเองก็แล้วทาน้ำมันก็แล้วไม่หายจนมาพบคุณหมอนี่แหละค่ะถึงรู้ว่าเป็นหนึ่งในอาการของโรคตับใช่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะก็คือโดยรวมแล้วคุณส้มก็คือจะมีอาการในเรื่องของนะคะมีภาวะในเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็มีอาการมือเท้าบวมและมีอาการผื่นขึ้นตามตัวแล้วก็คันด้วยนะคะ
อืม ตัวตามตัว คันด้วยเหนื่อยง่ายด้วยค่ะ
เหนื่อยง่ายด้วยนะคะอันนั้นเนี่ยเราพอไปตรวจแล้วก็พบภาวะหมอสันนิษฐานเลยนะคะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับแล้วก็ตับอักเสบนะคะและหลังจากนั้นคุณส้มได้มาทานผลิตภัณฑ์ Green L ของเราแล้วมีอาการเป็นยังไงคะ
หลังจากทานได้ประมาณสองเดือนนะคะบอกเลยตอนแรกยังไม่ค่อยมั่นใจหรอกเพราะว่าเอ่อเราก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีเนาะแต่ว่าเนื่องจากราคาคุณหมอแพงมากค่ะค่าจะรักษาคุณหมอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะคุณหมอจะให้อ่าฟอกตับนะคะแล้วก็ฟื้นฟูระบบตับอย่างเงี้ยคือขั้นต่ำหมอคิดประมาณค่าเป็นระบบของเขาอะเกือบห้าแสนเนี่ยค่ะก็เลยงั้นลองก็ได้อันเนี้ยลองดูก็ได้ค่ะก็พอทานไปได้สองเดือนเนาะเหนื่อยก็ไม่ค่อยมากที่สำคัญเลยคือผื่นไม่มีขึ้นอีกเลย
โอ้ อืม อืม
เท้าไม่บวมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รวมระยะเวลาของการทานกินแอลเนี่ยค่ะ และคันตามตัวไม่มีแล้วนะคะ
เคยบริจาคเลือดไม่ได้ เพราะทุกอย่างระบบมันพังหมดแล้วอะค่ะ
โอ้
เนาะตอนนี้บริจาคเลือดได้แล้วอะค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ จากที่บริจาคเลือดไม่ได้ หลังจากที่ทานกรีนแอลไปแล้ว สาม เดือน สามารถบริจาคเลือดได้ นั่นหมายความว่าระบบร่างกายมันเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการยืนยันว่าบริจาคเลือดได้ แสดงว่าสุขภาพของคุณส้มเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์กรีนแอลนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับคุณบอสนะคะ สวัสดีค่ะคุณบอส
สวัสดีครับ ชื่อวีรวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบอสนะครับ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วครับ
ก่อนที่จะมาทานกรีนแอลอะค่ะ ไม่ทราบคุณบอสมีอาการเป็นยังไงคะ
น้องสาวทักบอกว่า เอ๊ะพี่ทำไมผอมลงแล้วก็
อืม
ตัวคล้ำ ตาเหลือง
อืม
เออก็เลยก็เลยได้มีโอกาสไปไปตรวจสุขภาพคือก็ก็เจาะเลือดเจาะอะไรไปตรวจคุณหมอก็คือตรวจก็บอกว่าค่าตับสูง
ค่ะ
ก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็น มะเร็งในตับตกใจนะ ตัวเองก็กลัวนะ คือตอนนั้นคือยังไม่ยังยังไม่ได้บอกว่าเป็น แต่คือมีแนวโน้ม
ค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมี
อ่ามีแนวโน้ม ใช่ใช่ใช่หมอก็ก็คือนัดนัดเจาะนัดฟังผลเลือดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะทีนี้มามาตอนหลังเนี่ยก็เลยได้ย้ายตัวเองมา
มะเร็ง ค่ะ
เพราะว่าเราทำงานอยู่ชลบุรีที่บางละมุง ทีนี้ที่บางละมุงเขาเขาตรวจเขาบอกว่าค่าตับสูง แล้วก็นัดเราเนี่ยไป อุลตราซาวด์ในท้อง
ค่ะ
ดูว่าค่าตับค่าตับไขมันในตับพังผืดในตับอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกกลัวอีกอุ้ยมันมีความรู้สึกว่ากลัวกลัวในในว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็คือได้ข่าวคือคุณสรัญยูกำลังเสียชีวิตพอดีเลย
อืม อ๋อ
เออทีนี้เราก็คือความเสี่ยงคือเราก็เริ่มเริ่มมามาศึกษาในเรื่องของ ตับว่าเกิดจากอะไร ประวัติที่เราทำงานอ่ะโอ้โหเกี่ยวกับตับหมดเลย
อืม
คือเราก่อนนั้นเราอยู่โรงงานอยู่โรงงานก็คือ กินยาเยอะกินยาแก้แพ้กินยาแก้แพ้กระปุกสีเหลืองๆแล้ว
ค่ะ ตอนอยู่โรงงานนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับพวกสารเคมีพวกมีฝุ่นละออง
อ่าเป็น สารเคมีเลยตอนนั้นก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเราเรามันจะเป็นเกี่ยวกับตับแต่คือเราตัวเราจะรู้ว่าเราเป็นภูมิแพ้เราต้องกินยาแก้แพ้ต
อื้ม
องกินทุกวันวันละสี่เม็ด
โอ้
กินสี่ปีถามว่าดื่มแอลกอฮอล์ไหมก็ดื่มด้วยนะเพราะตอนนั้นก็คือเปิดบาร์ด้วยเปิดบาร์อยู่พัทยาด้วย
ค่ะ โอ้ ภาวะเสี่ยงสูงมากเพราะงั้นในภาวะตรงนี้มันก็เลยทำให้มีภาวะเสี่ยงที่เกี่ยวกับตับทั้งนั้นเลย
ใช่คือ ใช่ครับ
อยากทราบว่าคุณบอสเองรู้จักกินแอลได้อย่างไงคะ
ก็รู้จักจากเพื่อนแนะนำครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่ทานกรีนแอลแล้วคุณบอสมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
หลังจาก ทานกรีนแอลนะวันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เฉยๆนะในความรู้สึกคือเฉยๆมันมันจะดีขึ้นหรือไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่เราก็อยากจะลองทานดูแต่นี้พอพอสักวันที่สี่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
มันโล่งหัว
ค่ะ
คือมันเบา มันเบาหัวอันมันดับอันดับแรกเลยตื่นขึ้นมาตื่นเช้าเนี่ยปกติเราจะเราตื่นขึ้นมาเราจะตื้อๆหัว
อืม
แต่นี่มันรู้สึกว่ามันมันโพร่งเขาเรียกอะไร
มันโปร่งมันโล่ง
มันโปร่งมันเหมือนขนหัวลุกอ่าตื่นเช้ามาวันนั้นเราก็เลยเอ๊ะมันมันมันดีขึ้นนะเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยหมอนัดไปอ่าไปฟังผล
อ๋อ ค่ะ
อ่า ไขมันในตับ ผังผืดในตับปรากฏว่าไม่มีเออไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยโอ้โหทีนี้วิธีการทานนะคะคุณบอสทานยังไงคะกินแอล
เช้าสองเย็นสองเลย
เช้าสองเย็นสองทานหลังอาหาร
ใช่ หลังอาหาร
อ่านะคะก็คือคุณบอสเองทานเลยนะคะ
ใช่ ครับ
เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดหลังอาหารนะคะใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนนะคะค่าตับสูงลดลงนะคะผังผืดในตับไม่มีนะคะ
เย็นสองเม็ด ลดลง ไม่มี ไขมันก็ไม่มี
ไขมันไม่มีนะคะนี่คือผลของการทานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามคุณบอสว่าถ้าเกิดว่า
อือฮึ ครับ
Green L คะแนนสิบคะแนนคุณบอสให้ Green L กี่คะแนนคะ
ให้เต็มสิบเลย
ตับเปรียบเสมือนแม่ทัพฝีมือดีที่คอยบัญชาการและเกี่ยวโยง เพื่อช่วยเหลืออวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย หน้าที่ของตับต้องสร้างน้ำดี เปลี่ยนโครงสร้างสารอาหาร ที่สำคัญคือกำจัดสารพิษและสารตกค้างออกจากร่างกาย และทำหน้าที่ตลอดเวลาโดยไม่หยุดพัก ตับอาจกำจัดสารพิษออกไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจึงมีงานวิจัยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกรีนแอลช่วยกำจัดสารพิษที่เหลือออกจากร่างกาย ด้วยส่วนประกอบของอาร์ติโชกนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสารไซนารีน ที่ใช้รับประทานช่วยกระตุ้นการทำงานของตับ ทำหน้าที่กำจัดสารพิษ และสร้างสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากชาเขียว อัลฟาฟา และสารสกัดจากแอลซิสเทอีน ที่จะช่วยร่างกายสร้างกลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส โดยทำการเปลี่ยนสารพิษชนิดไม่ละลายน้ำ เช่น โลหะหนัก ให้เป็นสารที่ละลายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ง่ายต่อการกำจัดออกจากร่างกาย อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้รักในการดูแลสุขภาพ ดูแลตับของคุณให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกรีนแอล